สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ตั้มจะพามารีวิว Monstera albo นะคะสำหรับคนที่ชอบสายขาวๆนะคะ อันนี้ว่าเป็นด่างขาวแต่ว่าตั้มเลี้ยงตัวนี้มันจะแบบขาวเป็นปื้ดๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบแบบ ขาวๆเนี่ยเลี้ยงยังไงให้สวยนะคะตั้มจะใช้วัสดุ ปลูกเนี่ยที่โปร่งที่สุดเลยนะคะคือจะผสมดินน้อยมากนะคะก็จะมี ดิน นะคะพีชมอสแล้วก็มูลไส้เดือนหินเพอร์ไลท์แล้วก็สเปงน้ำมอสนะคะ นี่ฮะตามวัสดุปลูกที่อยู่ใต้ภาพนะคะ ใช้กระถางใส่นะคะ ลายน้องจะสวยมากเลยนะ สำหรับคนที่ชอบ Monstera albo นะคะบางคนจะชอบลายๆอันนี้ตั้มก็มีอันนี้ตั้มตัดไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ฮะลายเขาจะสวยมากค่ะ ใบหนานะฮะ แล้วก็ก้านลายเนี่ยสวยมากแจ่มมากค่ะ อันนี้ก็รอหน่อน้องมาอันนี้เนี่ยฮะ อันนี้ตั้มจะไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะฮะลายแต่สำหรับคนที่ทำ ไม้แล้วก็เลี้ยงไม้เหมือนกันเนี่ยถ้าเจอใบแบบขาวๆเผือกๆแบบเนี้ยอย่าคิดว่าน้องไม่รอดนะคะน้องรอด อันนี้ตั้มก็ ได้มา เลี้ยงประมาณ 7-8 เดือนแล้ว นะคะราคาไม่แรงมากนะคะก็เลย ได้มาขยายเพิ่ม อันนี้ก็เป็นใบใหม่นะคะเขียวอ่อนๆใบเก่าก็เขียวลายสวยๆจริงๆแล้วถ้าใครเห็นคลิปเก่าๆตั้มเนี่ยตั้มก็จะรีวิวไม้ชนิดเดียวกันกับที่เพื่อนๆที่เขาปลูกไม้ด่างเนี่ยมีแต่ในสวนตั้มอ่ะจะเจอแต่ต้นที่ขาวๆเพราะว่าด้วยส่วนตัวคนเลี้ยงก็คือตั้มเนี่ยชอบที่มันขาวๆอยู่แล้วไม่ได้กังวลหรือกลัวกับ ต้นที่มันมีใบขาวเยอะๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเคยเลี้ยงพวกต้นขาวๆแล้วก็เอาอยู่เพียงแค่ให้แสงเขาเพียงพอต่อการสังเคราะห์แสงนะคะกับใบที่มันมีเขียวๆอย่างเงี้ยอยู่ตามติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือกระจายน้อยนิดแล้วก็รดน้ำเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมน้ำแต่ว่าเลี้ยงแบบพวกขาวๆเนี่ยเลี้ยงง่ายกว่านะคะก็คือ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยแค่นั้นเองน้องก็จะสวยได้แบบนี้นะคะ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ต้นข้างหลังนะฮะนี่ต้นข้างหลังอันนี้ตั้มก็กำลังปักชำเพิ่มนะคะกับกิ่งเนี่ยฮะ สองใบนี้เป็นยอดใหม่นะคะอันนี้เป็นกระถางชำนะคะ ตั้มโฟกัสให้ดูนะคะ คือต้นนี้นะคะสองใบหลัง ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบขาวๆนะคะไม่ต้องกังวลเลย เนี่ยทุกคลิปที่ตั้มเคยมีนะคะที่ตั้มลงไม่ว่าจะเป็น alocasia หรือเป็นอะไร นะฮะตั้มก็จะสายขาวๆตั้มเอาอยู่นะคะ albo เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องไม่โตฮะ ใบใหญ่ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยนะคะเป็นต้น ใหญ่ แล้วก็อะไรไหนแจ่มๆตั้มก็ตัด วางข้อ จะทำเป็นแม่พันธุ์นะคะแบบลายสเตียอย่างเงี้ย มันสวยมากค่ะลายแบบนี้นะคะ ตั้มก็จัดไป ไอ้ที่ขาวโพลนๆนี่ตั้มก็เนี่ยฮะล่อรากไว้ อย่างนี้เลยนะคะ ให้รากน้องทิ่มเข้าไปในกระถางเล็กๆนะคะ อันนี้ตั้มก็ห้อยไว้เอารากเขาห้อยไว้ ตัดวางข้อนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้กลัวนะคะกับการเลี้ยงไม้ แบบเผือกๆขาวๆสวยได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ชอบเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะน้องสวยมาก น้ำจะเดินรีวิวให้ดูนะคะใบแต่ละใบ สวย สวยมากนะคะ นี่ใบใหม่เขานะฮะยังอ่อนๆอยู่นะฮะเขียวยังอ่อนๆก็ยังออกมากลางนะฮะ ตั้มก็ดูแลอย่างใกล้ชิดไหมก็ดูแลเพียงแค่ว่ากระถางนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเพราะว่าเขาขาว เลี้ยงไม้ขาวก็แค่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเหมือนไม้ปกติ นะฮะไม่ต้องใจร้อนรด ก็คือ ก็ดูสภาพใบเขาเต่งตึงก็คือเขาก็มีอากาศมีน้ำเพียงพอฮะ 2-3 วันทีก็รดทีรดทีก็ ควบคุมน้ำก็ตั้มก็รดใส่แก้วน้ำ พลาสติกนะคะ แก้วแบบนี้นะคะ ลดไปต้นนี้ก็คือ2แก้วแค่นั้นเอง ก็3วัน ลดที4วันลดทีแล้วแต่อากาศ อากาศร้อนมากก็2วันลดทีแค่นี้เองนะคะ สวยนะต้องนั่งดูเขาทุกวันเลยนะคะ สำหรับอัลโบ เอาอยู่นะคะวัสดุปลูกโป่งๆอย่างนี้ แบบนี้นะฮะ แค่นี้เองนะคะ รากเขาก็มาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ เพราะว่าตั้งตัดมาจากต้นทางนี้แล้วก็ให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ แล้วก็ไอตัวด่างสวยๆตั้มก็มาวางไว้เป็น ทำแม่พันธุ์ เอาไว้ให้น้องสวยแล้วตั้มจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่ชอบไม้ด่างแล้วก็เจอไม้ขาวๆไม่ต้องกังวลนะคะ เลี้ยงได้นะคะ ส่วนปุ๋ยนี่ก็ไม่ต้องไปใส่มันมากนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงอัลโบก็ใส่ออสโมโคส ถ้าเกิดมันขาวเกินไปก็ใส่ ยูเรียแค่นั้นเอง ตั้มก็จะมี ยูเรียไว้ในสวนนะคะ แค่นั้น ไว้สำหรับต้นที่ขาวเกิน แล้วก็ใส่เข้าไปหน่อย 2-3 เดือนใส่ครั้งทีนะคะก็ไม่ได้แค่ไม่ให้เขาขาดสารอาหาร ก็เติมมูลไส้เดือนไปให้นิดนึง ออสโมโคสนิดหน่อย ไม้เขามีแสงมีน้ำแล้วก็มีสารอาหารนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้นะคะ ไม่ได้ทิ้งตามมีตามเกิดหรือตามขว้างนะคะ นี่ก็เป็นการรีวิวไม้ หลายๆคนก็มีแล้วแหละแต่ละสวนอะ บางคนก็ลายสวยๆลายแบบสเตียลายแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ตั้มก็มีทั้งสเตียทั้งขาวๆแต่ส่วนตัวเนี่ยก็คือชอบไม้อะไรที่มันเป็นขาวๆอยู่แล้วก็เอาอยู่ อย่างใบนี้นะคะ ก็ขาวทั้งใบก็ไม่มีรอยช้ำรอยอะไร ก็อยู่มาจนได้เพราะว่าเราแค่ดูแลน้ำดูใบหนา แต่ว่าใบเขาจะบางจนเห็นนิ้วมือเลยนะคะ อยู่เห็นลายนิ้วมือตั้ม แต่เขาก็แข็งแรงฮะจับ ไม่มีแบบช้ำนงช้ำน้ำอะไรอะ โดนแดดโดน น้ำอะไรก็ธรรมดา ก็ถึงบอกว่าถึงจะขาวก็ไม่ได้มีอาการช้ำน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาอยู่นะคะ แค่รดน้ำควบคุมน้ำควบคุมแสง แค่นั้นเอง นะคะ ก็ใบใหม่ๆก็ยังสวยงาม สีสันสดใสนะคะ วันนี้ใบใหม่งอกมาแล้ว ตั้มก็วางข้อ เดี๋ยวก็จะยก ตัด ให้มันเป็นอยู่ในอีกกระถางหนึ่งแบบนี้นะคะ ตอนตั้มซื้อมาเนี่ยตั้มซื้อเป็นไม้วางข้อมานะคะ เป็นกระถางละใบแบบนี้นะคะ นี่ ตอนตั้มซื้อมาตั้มจะซื้อมาแบบเนี้ย กระถางละใบ แต่ว่าตั้มก็เลี้ยงมาอย่างที่ตั้มบอก 5-6 เดือนประมาณเนี้ยฮะ ก็ได้มาจน นี่ขยาย ได้2ต้น3ต้นแล้ว แล้วก็ใบไหนที่เป็นลายสเตีย พันธุ์ที่เป็นลายแบบสเตียตั้มก็จะวางข้อ แยกตา ไล่ตาให้มัน เป็นแม่พันธุ์ใหม่ นะคะ สำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรก็ inbox สอบถามติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube นะคะ หรือว่า add เข้ามาที่ Facebook Solomon 2 ได้นะคะ ทักแชทคุยกันเรื่องไม้นะคะ เลี้ยงด้วยความรักนะคะ สวัสดีฮะ